รื่องนี้เนี่ยมันมีปมมาก่อนหน้านี้ทั้งพรรคเพื่อไทยก็พูดนะครับอนาคตใหม่ก็พูดหลากหลายมากนะครับซึ่งกรณีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้บัญชาการทหารบกก็พูด
ครับ
คือเขาเรียกอะไรพูดต่อกับประเด็นของการจัดซื้ออุปกรณ์ซึ่งมีคำนี้ขึ้นมาคำว่าหนักแผ่นดินที่เกิดขึ้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคำว่าหนักแผ่นดินที่ออกมาจากปากของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์นะครับที่พูดบอกว่าให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปฟังเพลงหนักแผ่นดินนะครับก็เป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาก่อนที่จะมีเหตุการณ์เรื่องของเครื่องบิน 430 ของนายกรัฐมนตรีขัดข้องนะครับล่าสุดสถานีโทรทัศน์ของทางด้านไทย PBS เนี่ยก็มีการนำเพลงหนักแผ่นดินเวอร์ชั่นอะคูสติกมานำเสนอให้ฟังไปด้วย
ครับ
ไปฟังเนื้อหากันนิดนึงไหม
นะครับ ไปฟังหน่อย
คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมัน ยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฝังทำกินกอบโกยสิ่งไทยไปเหยียดคนไทยเป็นทาสของมัน หนักแผ่นดิน
นี่เป็นอีกเวอร์ชั่นใหม่นะฮะเพราะว่า
อะคูสติก
ค่ะ
เดิมทีเนี่ย
ครับ
เวอร์ชั่นเดิมของเพลงหนักแผ่นดินเนี่ยจะเป็นเพลงมาร์ชปลุกใจ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นมีความเร้าใจกว่านี้นี่เป็นการนำมา arrange ใหม่นะฮะเพื่อที่จะให้ดู
ครับ
soft ลง
มันดู soft ลง
ซ้อมไปเยอะเลยฮะ
ใช่ soft ไปเยอะเลยนะฮะสำหรับเพลงหนักแผ่นดินซึ่ง
<laughs> อืม
มีคนเข้าไปแชร์นะฮะแชร์กันต่อแล้วเข้าไปฟังเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับเพลงหนักแผ่นดินเวอร์ชันอะคูสติก
ค่ะ อืม
เพราะเวอร์ชันแรกที่ฟังเนี่ยที่เป็นเวอร์ชัน original จริงๆดั้งเดิมจริงๆเนี่ย
ใช่
ค่ะ
เสียงเพลงเนี่ยจะแบบโอ้โห
คือมัน
รุกเร้ามาก
เป็นมาร์ชปลุกใจอ่ะ
ฮึกเหิมไงฮึกเหิมเป็น
อยากจะออกจากบ้าน
ใช่
ไปออกกำลังกาย
อ่าใช่ไหม
<laughs> โอ้ฮึกเหิมมากนะฮะทีนี้เห็นว่ามีการนอกจากนักการเมืองแล้วมีมุมมองของนักเขียนการ์ตูนด้วยพี่
คือค่ะ
ใช่ครับ
ประจักษ์
มีนักเขียนการ์ตูน
การ์ตูนิสต์
ครับ
ของคุณชัยราชวัฒน์นะฮะ
ค่ะ
บนสื่อยักษ์ใหญ่เช้าวันนี้ก็มีการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทางกองทัพด้วยนะครับและเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชานิยมด้วยนะฮะนี่ครับก็เป็นการ์ตูน3ช่องนะครับช่องแรกเนี่ยก็พูดในทำนองที่บอกว่าแหมเด็กในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยช่างโชคดีเหลือเกินนะคุณระวีฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายใช่ไหมในการที่จะเข้ามาดูแล
การ์ตูนเนี่ยเขาเขียนว่าเด็กรุ่นใหม่แกโชคดีเกิดในยุคนักการเมืองที่แจกไม่อั้น
ครับ
ใช้คำนี้นะในการ์ตูนนะครับนี่ผมถึงการ์ตูนนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ช่องที่สอง ผู้ใหญ่ลีหรือเปล่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่ลีใช่ไหม ซ้ายมือนะครับบอกว่าแจกตั้งแต่เกิดจนแก่จนเจ็บจนตายดูแลประชาชนตลอดด้วย
ไอ้จอยไอ้จอย
ไอ้จ้อยแล้วเด็กก็พูดว่าแล้วพวกเขาจะมาหาเงินมาจากไหนล่ะสงสัยเด็กก็สงสัยนะครับภาพต่อไป
ไอ้จอย ครับ เอามาจากไหนอ้าวนี่คำตอบ
ง่ายนิดเดียวทุกพรรค ก็ประกาศหาเงินด้วยการตัดงบประมาณป้องกันประเทศของทหารมาเลี้ยงไงล่ะ
ดีนะ
<laughs> อ้าวเหรอใช่เหรอนะ
คือเฉลยคำตอบว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็คือไปตัดงบประมาณของกองทัพไงเพื่อที่นำมาใช้เนี่ย เป็นนโยบายในการหาเสียงเนี่ยของแต่ละพรรคการเมืองนะนี่ก็เป็นการกระทบกระเทียบ
ย้ำว่าเป็นการ์ตูนนะ
กระทบกระเทียบเปรียบเปรยกันพอสมควร